มื้อนี้ดาก็ได้นั่งเบิ่งเขาเตะกะตอเบิดมื้อเลยพี่น้อง นั่งไปนั่งมาท้องก็สิเริ่มฮ้องจอกจอกอยากกินข้าวกินน้ำแล้วเด้ ก็เลยชวนเอื้อยน้ำว่าเฮาสั่งหมูกระทะมากินบ่พุ้นใด
ก็เลย
ปรึกษาหารือกันก็เลยได้เรื่องว่าโอเค เฮาสิสั่งมาสองชุด เฮาสิกินกันสี่ห้าคนนี่ล่ะ ตอนแรกว่าสาวสาสิมากินนำ แต่เพิ่นว่าบ่มา สามีเพิ่นบ่อยากปานใด ก็เลยสิกินกันสี่ห้าคนเนาะพี่น้องละวันอาทิตย์เทื่อใดปกติดาก็สินอนอยู่ห้องเป็นผู้ป่วยติดเตียงพุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย
นี่
ตัดภาพมาวันอาทิตย์วันนี้ก็เลยบ่ได้หลับบ่ได้นอนมาเบิ่งเขาเตะกะตออยู่สนามกะตอ ว่าสินอนอยู่ฮ่มไม้ก็มันบ่คือดอกพี่น้อง มันบ่คืออยู่ห้องพุ้นใด
ถามว่า
อยู่ฮ่มไม้มันก็เย็นอยู่เด้พี่น้อง ลมพัดเย็นจ้วยจ้วย แต่ว่ามันแบบว่ามันบ่ได้บรรยากาศ ก็เลยนั่งเบิ่งซีรีส์ต่อไปยาวๆ ตัดภาพมาตอนนี้ก็สิตกมายามมื้อแลงแล้วเด้พี่น้อง ก็ได้สั่งหมูกระทะมากินตามที่นัดที่หมายกันไว้นั่นล่ะ มื้อนี้เป็นมื้อกิน <laughs> กระทะก็ได้มาฮอดแล้ว
หมู
เบิ่งเอื้อยน้ำนอนอยู่ บอกว่าลุกขึ้นมา ข่อยหิว ข่อยหิว ลุกมาหาจัดแต่งแบ่งบายพุ้นเด้ ตอนนี้ข่อยหิวบักคักเลย เอื้อยน้ำว่าอ้ายยังอิ่มอยู่พุ้นเด้ <laughs> ตอนนี้เฮาก็สิทำการจัดแต่งแบ่งบาย
ณ
จัดถ้วยจัดชาม อันสามีเอื้อยน้ำก็มาพอดีทุกคน มื้อนี้เฮาก็สิกินกันห้าคน สั่งมาสองชุด บอกแล้วยามหิวอะ ย้านแต่บ่เบิด ย้านแต่บ่เบิด กินไปกินมา อ้าว บ่เบิดดอกพี่น้องเอ้ยแรกดาก็ว่าสิสั่งเอาชุดใหญ่เลย
ตอน
ชุดละ 500 แต่เอื้อยน้ำว่าเอาสองชุดไปเลย ว่าชุดละ 300 สองชุดก็ 600 เพิ่มอีก 100 พุ้นใด ดาก็เลยได้ทำการสั่งมาสองชุดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็หมูกระทะเต็มอาญะ ตกมาวันอาทิตย์มื้อใดก็สิหาเซาะหาแต่แนวอยู่แนวกินนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย บอกแล้วกองทัพมันต้องเดินด้วยท้อง บ่แม่นดอกวันเฮ็ดงานกับวันเฮ็ดงาน เอา บ่แม่นวันเฮ็ดงานกับวันบ่เฮ็ดงานน่ะ บอกได้เลยว่าวันบ่ได้เฮ็ดงานน่ะกินหลายหลายคักหลายแน่
เอาก็
นอนอยู่ซื่อๆเนาะ คือหาแต่แนวกิน สรรหาแต่แนวกินล่ะ ตัดภาพมาตอนนี้หมูกระทะเฮาก็ตั้งเตาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ กินหมูกระทะนำกัน หรือบ้านดาเอิ้นว่าซี้นดาด สั่งมาสองชุดพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ กินกันก็แต่ห้าคน สิเอิ้นไอ้ทงมากินนำ ไอ้ทงก็กินน้อยน้อย กินติดๆๆๆ ตัดภาพมาที่ข่อยเด้อ ซัดเข้าซัดเข้าพุ้นแล้ว บอกได้เลยว่าย่างนำก็บ่ทัน ผู้ใดที่กินช้ากินหน่อยนี่บอกได้เลยว่าบ่ทันข่อยดอกพี่น้องเอ้ย อันนี้น่ะกินคักกินแน่ กินบ่เบิ่งกะตนกะโต บางเทื่อไอ้น้ำก็ถามว่า เธอเอาไปไว้ไส โตน้อยๆหนึ่งเธอคือกินหลายแท้ เอาก็กินเข้าไปมันก็บ่อิ่มจักเทื่อเนาะ <laughs> กลายสิเป็นกระฟุ้ยแล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยวก็สิกลายเป็นอึ่งแล้วล่ะ เอา คันเว้าเรื่องกินนี่ โอ้ย กินอีหยังก็แซ่บพี่น้องเอ้ย ดานี่กินแท้กินว่า กินอีหยังก็กินได้หมด บอกได้เลยว่าของอันใดเพิ่นก็มัก ของอันใดเพิ่นก็มักกิน <laughs> ทุกมื้อนี้ก็พยายามสิคุมน้ำหนักอยู่เด้พี่น้อง ก็สิย้านกลายเป็นอึ่ง ย้านสิเป็นหมูในอนาคตพุ้นใด ณ ตอนนี้เฮาก็สิคุมน้ำหนักอยู่ แต่ว่ามื้อนี้เฮาก็กินไปก่อน มื้อหน้าค่อยก็ถ้าเป็นมื้อเฮ็ดงานนะทุกคน
เอา
ดาก็บ่ค่อยได้กินข้าวกินน้ำดอก ก็สิกินอยู่ติดๆๆๆ ส่วนยามมื้อแลงเลิกการเลิกงานมาก็สิบ่ค่อยกินข้าวดอก เพราะว่าไดเอท บ่แม่นดอก เก็บท้องไว้ว่ากินวันอาทิตย์ เอาก็จักเป็นหยัง มื้อเฮ็ดงานน่ะมันก็บ่ค่อยอยากอีหยังเด้ แต่ว่าตัดภาพมาวันอาทิตย์นี่ โอ้ย นอนเอามือก่ายหน้าผาก มื้อนี้สิกินอีหยังน้อ สิเฮ็ดเมนูหยังน้อ บอกได้เลยว่า โอ้ย วันอาทิตย์นี่มันวันว่างอะนะพี่น้อง ก็สิหาแต่แนวกินนั่นล่ะ มาอยู่ประเทศไทยได้ 2-3 ปี อย่าถามเลยว่าหาเงินเก็บอยู่ไส บ่มีดอก อยู่ในท้องข้อยนี่ล่ะ กินเบิด กินทุกอย่างที่ขวางหน้า ตัดภาพมาตอนนี้ก็แต่ละคนก็สิเริ่มได้ที่แล้วเด้ทุกคน สิเริ่มอยู่ยงอยู่ยากแล้วเด้ พี่น้อง มื้อนี้สามีข้อยปลอดภัยจากน้ำเก๊กฮวย เพราะว่าเพิ่นไปกินอยู่สนามตะกร้อเบิดหลายแล้ว หนังท้องตึงแล้ว ตอนนี้เพิ่นหิวเบิดพลังงานไปหลาย มาก็สิซวบเอาซวบเอา ส่วนตัดภาพมาที่ข้อยก็ตักข้าวตักข้าว
พอแต่กิน
แล้วแล้ว ไอ้น้ำเพิ่นบอก อ้ายเกรงใจ อ้ายบ่ได้เก็บถ้วยซอยเด้ อ้ายสิกลับแล้ว ดาก็บอกว่ากลับเลย ฟ้าวกลับจนลืมฮอดกุญแจห้องพี่น้อง